เกิดอะไรขึ้นในรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดนะครับ หากคุณผู้ชมที่ติดตามรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุด ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งสำหรับแชมป์ในรายการนะครับ แมนพิสิทธิ์พงษ์แชมป์ 25 สมัย ต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงคนใหม่ น้องฟ้าศศิมนและการเปลี่ยนแปลงสำหรับแชมป์ในรายการก็เกิดขึ้นนะครับ แมนเสียแชมป์เพราะแมนมีอาการป่วยด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับอาการป่วยของแมนทำให้พลังเสียงที่มีแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และกรรมการได้คอมเมนต์ทั้งที่แมนสามารถทำได้ดีมากกว่านี้นะครับ กรรมการต่างเข้าใจและคู่แข่งก็ไม่ธรรมดานะครับ และในการตัดสินของคณะกรรมการ คุณไฮให้คะแนนให้กับแมนนะครับ คะแนนที่ 2 คุณทรา มอบคะแนนให้กับน้องฟ้า และคะแนนชี้ขาดจากคุณเอมอบคะแนนให้กับน้องฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ น้องฟ้าชนะไป2-1 เสียง และเป็นเอกฉันท์น้องฟ้า คือแชมป์คนใหม่ในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ และถือว่าแมนทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีในการเป็นแชมป์จนมาถึง 25 สมัย และได้จบแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ และต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์คนใหม่ในรายการ น้องฟ้า อายุ 13 ปี และถึงแม้แมนจะจบแชมป์ไป แต่เขาก็สามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จนะครับ พร้อมกับคว้าเงินรางวัลในรายการมากกว่า 683,972 บาทนะครับ และเส้นทางของแมนในการอยากเป็นศิลปินในอนาคต จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้กับแมนด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารในรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ในการเสียแชมป์ของแมนพิสิทธิ์พงศ์ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ